ตามแมท
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ฟอกกี้โคอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่ในเกม MC Zombie Project นั่นเอง
นี่โอ้โหด่านนี้
นี่โอ้โหด่านนี้
ไอ้ด่านเนี่ยนะเคยเล่นละ
เกมจะให้เราปกป้องฐานของเราจากซอมบี้นะครับ
โอ้โหด่านนี่
ก็จะมีเป็น wave ๆ
เฮ้ยประจำ
มาโคตรเยอะ
ไปเรื่อยๆ ประจำที่เลย
ไอ้ด่านเนี้ยกูเล่นจนถึงเว็บ60ยังไงไม่จบอ่ะ
ตรงเราไม่มีเลย ไม่มีกระบาลแล้ว
ฉีดทาง อย่ารีบเปิดข้างบนนะให้ปะ
เออ
เอาข้างล่าง
เปิดล่างได้แล้วนะ
เอาปืนกันก่อนไหมหาปืน
จริงๆไม่ต้องเปิดข้างบนก็ได้นะเล่นไหนข้างล่าง
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยวปืนก่อน นี่ต้องปืนนี้ มาลูกพ่อ แตก
โอ้ยิงหัวสี่นัดตาย What the fuck ห้านัดเนี่ยหรอ
แตกไปแล้วแตกไปแล้ว หมด
ก็ไปดูข้างหลังนี้
ก็ไปดูข้างหลังนี่แป๊บนึง
ตัวอันโม่
ตรงนี้ใช้ 900
อ๋อตรงนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คุณนาย
รอพอยเยอะๆก่อนดีกว่า
บัวพอตีไม่ดีเลย ลูกสุนหมดอ่ะ
อุ้ย2นัดแล้วอะ2นัดเข้าหัวตายแล้วอะ ขึ้นว่ะ อ้นเป็นไงบ้าง
สบายมาก
สบายใช่ไหม
ไม่มีมาทางเรา
ไม่มีมาทางเราเลย
แล้วจะมาแย่งกูทำไมเฮ้ย
ไม่มาดูเฉย
ไม่มาดูเฉย
หมด เฮ้ยใครมี point 1,000อะ
อย่าเพิ่งยี
อย่าเพิ่งยี
อะไร
ใจเย็นก่อน
ใจเย็นก่อน
ทำอะไร
ไม่ได้ปลดล็อกด้านบนอย่าปลดล็อกด้านบนปลดล็อกด้านล่างก่อนด้านล่างมีที่สุ่ม
อย่ารีบดิอย่ารีบดิ ข้างล่างก่อน
ข้างหน้ามีที่สุ่มเหรอ
ด้านล่างมีที่สุ่มเหรอ
ใช่ฝั่งนู้นอะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
มันใจเท่าไหร่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
900
900
เปิดประตู900ใครมันเปิดเพลงวะ
โอ้พลาดหัวไปตัวนึง
กระสุนใกล้หมดแล้ว
รอพอเยอะๆก่อน
รอพอเยอะๆก่อนนะกัน
หมาเหรอ
มา
ไม่
ตอนนี้ทุกคนเงียบมากเลยอะ ทำไมเงียบอ่ะ
น้อยอ่ะซอมบี้น้อยมาก
อุ้ยหมา
เวฟหนึ่งมาไม่ถึง
ในบ้านหมาในบ้าน
ทาง
ในบ้านในบ้าน ยังไงแน่ วันระวัง
ยิงหมา โดนกำสัตว์
หมาระเบิดหมาระเบิด
กัดกูทำไม
เฮ้ยแม็กอาโม
เปิดทางไหน900เปิดยัง
เปิดนู่นนู่นนู่น
เปิดเลยปะ
อย่าเปิดข้างบนเปิดเลยเปิดเลย
ข้างล่างมาแล้วข้างล่างมาแล้ว
โอ้โห แล้วทางนี้เยอะ มันต้องเล่นสักทางไม่ปล่อยประตูเข้ามาปล่อยประตูเข้ามาเล่นทางนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
มาเล่นในนี้ดีกว่าเล่นนี้
เอ้อ
เฮ้ยมัน
ไอ้ฟอร์ดล้มไอ้ฟอร์ด
เล่นเล่นเล่นในนี้โอ้กูเป็นอะไรวะเนี่ยติดอ่ะ
โอ้หลังโอ้หลังระวังคนเยอะเลย
มาเล่นในนี้ดิมาเล่นในนี้มาเล่นในนี้
เขี้ยอะไรเยอะวะ
ยิงหัวดิหัว2 เมตรเอง
โอ้โหไปรอด
ไม่รอดว่ะบอกแล้วให้เล่น Killing House
วิ่งยิงไปก่อนวิ่งยิงไป
บนบนบนกำลังช่วยเอง รู้สมหมดแล้วไอ้เหี้ย
ปอดล้มแล้ว
ล้มตั้งนานแล้ว
ไม่เห็นขึ้นเลยคน
อยู่เราอยู่ด้านนอกเราอยู่ด้านนอกเราอยู่ด้านนอกเราตายแล้ว
เออ เดี๋ยวคนเดี๋ยว
เรามาใกล้เรามาใกล้ๆดิเดี๋ยวกูนี่ให้เดี๋ยวกูกดวีให้ เอ้าปักห้วย
เถอะ
ไป